ข้อที่ สิบสาม นะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่าข้อใดถูกต้อง มาดูกันทีละข้อนะครับ สาร A มีความเข้มข้นร้อยละ สามสิบ นะครับ โดยมวลต่อมวลนะครับ หมายถึงสารละลาย หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม จะประกอบด้วยสาร A สามสิบ กรัม และตัวทำละลาย หนึ่งร้อย กรัมนะครับอ่ามวลต่อมวลนะนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้บอกว่าถ้าเป็นร้อยละมวลต่อมวล หมายถึงว่า มวลของตัวละลายที่มีการละลายอยู่ในสารละลายที่มีมวลหนึ่งร้อยหน่วยเดียวกันนะครับ นิยมใช้กับสารที่ นิยมใช้กับสารที่ทั้งตัวละลายและตัวทำละลายเป็นของแข็งนะครับทีนี้มาดูข้อนี้ถูกหรือผิดอย่างไร สาร A มีความเข้มข้นร้อยละ สามสิบ ต่อมวลโดยมวล หมายถึงสารละลาย หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เนี่ยนะครับ อันเนี้ย ผิดตรงเนี้ยแหละนะครับ ผิดตรงร้อยสามสิบ กรัมนี่แหละนะครับ จะประกอบด้วยนะครับสาร A อ่า สามสิบ กรัม กับตัวทำละลาย หนึ่งร้อย กรัมนะครับ อันเนี้ยถึงจะถูกนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมตรงนี้นะครับ ดังนั้นคำว่าร้อยสาม ร้อยละนะครับ ก็คือตัวทำละลายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อันเนี้ยดังนั้นข้อนี้ผิดตรงนี้นะนะครับ ดังนั้นข้อหนึ่งเนี้ยผิดนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองบอกว่านะสาร B มีความเข้มข้นร้อยละห้า โดยมวลต่อปริมาตรนะครับอ่า weight by volume นะครับ หมายถึงสารละลาย สิบ มิลลิลิตร จะมี B อยู่ ศูนย์จุดห้า กรัม อ่า มาดูนะตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสาร B นะครับ อ่า เขียนตรงไหนดี อ่า โดยมวลต่อปริมาตรตรงนี้นะ เขาบอกว่ามวลของตัวละลายที่ละลายอยู่ในสารละลาย อ่า หนึ่งร้อย หน่วยโดยปริมาตรนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่า ร้อยละห้านี่ หมายความว่ายังไง จากตรงนี้ หมายความว่านะครับ ถ้าเกิด ว่านะครับ อ่า มีมวล อ่า ห้า กรัมนะครับ จะมี อ่า สารละลายนะครับ สารละลายอยู่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้ B เนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดห้า กรัมนะครับ ก็คือหารด้วย สิบ ใช่ไหมครับ หาร สิบ นะครับ อันเนี้ยก็จะเหลือมวลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กรัม ใช่ไหม ทีนี้ไอตัว หนึ่งร้อย เนี่ยก็ต้องหารลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าสารละลายแค่ สิบ มิลลิลิตรนะครับ อ่า ตรงนี้ หนึ่งร้อย หาร สิบ นะครับ อ่า หาร สิบ ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ สิบ อ่า วอลลุ่มของเรา อ่า หรือสารละลายตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือ สิบ มิลลิลิตรเหมือนกัน เห็นไหมครับ อ่า มันจะ ถูกต้องเลยนะครับ ข้อนี้นะครับ คือเนี่ยคือความหมายนะครับของความเข้มข้นร้อยละห้านะครับ แต่เนี่ยโจทย์มันซับซ้อนนิดนึง แทนที่เขาจะบอกว่า อ่า หมายถึงว่ามีมวลอยู่ ห้า กรัมนะครับ สารละลายอยู่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เขาก็เพิ่มความยากเข้าไปโดยการมาหาร สิบ ตรงนี้นะครับ ให้เหลือแค่ ศูนย์จุดห้า เพื่อหลอกนักเรียนว่า เอ๊ะ ศูนย์จุดห้า มาจากไหนนะ มันมี ห้า เป็น ศูนย์จุดห้า ได้ไงนะครับ แล้วสารละลายปกติโดยปริมาตรร้อยละหนึ่งร้อยเนี่ย ปริมาตรเนี่ยมันต้องเป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหม เขาก็มาหลอกนักเรียนว่ามันเหลืออยู่แค่ สิบ เนี่ย เราที่จริงเราต้องคำนวณออกมา เห็นไหม มันเป็นการหาร สิบ ทั้งคู่นะครับ เพราะมันเป็นการตวงออกมานะครับ ดังนั้น ข้อที่ถูกก็คือข้อสอง ทีนี้มาดูว่าข้ออื่นมันผิดเพราะอะไรนะครับ อ่า เขาบอกว่าสาร C มีความเข้มข้นร้อยละสิบห้า โดยปริมาตรต่อปริมาตร ปริมาตรต่อปริมาตรคือตรงนี้นะครับ ปริมาตรของตัวละลายที่ละลายอยู่ในสารละลาย หนึ่งร้อย หน่วย ปริมาตรเดียวกันนะครับ นิยมใช้กับสารที่มีทั้งตัวละลายและตัวทำละลายเป็นของเหลวนะครับ อ่า C ความเข้มข้นร้อยละสิบห้า โดยปริมาตรต่อปริมาตร หมายถึงสารละลาย หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ จะมีสาร C อยู่ สิบห้า กรัม ละลายในน้ำ แปดสิบห้า มิลลิลิตรนะครับ แล้วมันผิดตรงไหนข้อนี้ มันผิดตรงนี้ครับนักเรียน ผิดตรงนี้นะครับ ที่ละลายในน้ำ แปดสิบห้า มิลลิลิตร ตรงนี้นะครับ อ่า ละลายในน้ำเนี่ยจะต้องเป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ สำหรับข้อนี้นะ ต่อไปนะครับ อ่า สาร D มีความเข้มข้นร้อยละสิบนะครับ โดยมวลต่อมวล อ่า มวลต่อมวลคือตรงนี้นะ หมายถึงสารละลาย หนึ่งร้อย กรัมนะครับ จะมีสาร D อยู่ สิบ กรัม และตัวทำละลาย หนึ่งร้อย อ่า ตัวทำละลาย เก้าสิบ มิลลิลิตร ผิดตรงนี้ครับ ผิดตรง เก้าสิบ มิลลิลิตร ตรงนี้จะต้องเป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเองนะครับ นี่คือที่ผิดนะ ข้อนี้ครูก็เห็นออกเกือบทุกปีเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของความเข้มข้นของสารละลาย ยังไงก็ฝากนักเรียนทำความเข้าใจเอาไว้นิดนึงนะครับ โดยเฉพาะข้อที่สองตรงนี้นะครับ อ่า มันจะมีการ อ่า เทียบบัญญัติไตรยางศ์นิดนึงนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเดิมเนี่ยมี หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถ้าเราเอามาแค่ สิบ มิลลิลิตร แล้วสารที่เป็นมวลเนี่ยจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ก็คือให้เราหาร ด้วยจำนวนที่เท่ากันนะครับ ตามที่เราเอามาหรือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับ ว่าจากร้อยมาสิบเนี่ยนะครับอ่ามันมาได้ยังไงนะครับ แล้วก็เอาตัวที่หารเนี่ยมาหารจำนวนกรัมด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นมวลออกมานั่นเองนะครับสำหรับข้อ สิบสาม ตรงนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดู